สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่าน วันนี้ผมก็ จะมาขอฝากเตือนอะไร พี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ การที่เราใส่ปุ๋ย รับท้องนะครับ โดยการใช้ตัวไนโตรเจนนะครับ หรือว่าปุ๋ยตัวหน้า เพื่อเร่งท้องเนี่ย ผมก็จะบอกนะครับว่าเป็นสิ่งที่ <coughs> ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าข้าวมะลิเนี่ยตอนช่วงเราใส่ปุ๋ยรับท้องเนี่ย คุณดูขนาดต้นขนาดใบให้ดีนะครับ คุณเห็นไหมครับว่าต้นใบเนี่ย มันสูงขนาดไหนนะครับ คุณอย่าไปโฟกัสที่ว่าถ้าไม่ใส่ยูเรียเนี่ย ข้าวจะต้นสูงได้ไง ใบจะใหญ่ได้ไง ข้าวจะเขียวได้ไง คุณอย่าลืมนะครับมะลิมันเป็นข้าวไวแสง คุณปลูกมา ไม่รู้กี่สิบปีเนี่ย คุณเคยเห็นข้าวมะลิต้นเตี้ยไหมครับ คุณเคยเห็นข้าวมะลิ ต้นแจ้แจ้แก่นแก่นไหมตอนออกรวงอ่ะคุณลองไปโฟกัสดู ช่วงนี้มันเป็นกระแสการใส่ปุ๋ยมาแรงนะครับ เป็นการใส่ปุ๋ยรับท้องเนาะช่วงกันยาเนี่ย ผมก็แค่เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงว่า บางทีท่านก็ลืมคิดไปว่า ตุลาเนี่ย ข้าว มันจะสูงแล้วก็ออกรวง ส่วนใหญ่ก็จะท่วมหัวนะครับ แล้วก็ล้มระเนระนาด ทำให้ข้าวท่าน ได้รวงเล็กลงนะครับ โดยที่ เราดูแลกันมาตั้งแต่แรกใส่ปุ๋ยฉีดยาวิทน้ำกันอย่างดิบดี เพื่อหวังให้ได้ผลผลิตเยอะ จริงๆมันอาจจะไม่ได้ผลผลิตเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันล้ม ทำให้รวงข้าวเล็กลงขี้ลีบเยอะขึ้น เป็นที่ซ่องสุมของเพลี้ย นะครับ และตัว ยูเรียที่ใส่รับท้องรอบแรกเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดหนอนระบาดนะครับ แบบรุนแรง หรือว่าเชื้อราใบแห้งนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าแบคทีเรียใบกรอบนะครับ ก็เกิดจากตัวไนโตรเจนสูงนั่นแหละนะครับ เพราะว่า ยังไงข้าวมันก็เติบโตแล้วก็สูงเองได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ยูเรียเลยด้วยซ้ำนะครับ เราควรจะหาสูตรมาใส่นะครับ สูตรในที่นี้ก็ ขอให้เป็นหนักตัวท้ายเยอะๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวท้ายกับตัวกลางเยอะๆเนี่ย อย่างเช่น 15 เสมออย่างเงี้ย 15 5 20 อย่างเงี้ย หรือ 15 5 35 อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าถ้าข้าวใครเขียวมากๆ งามมากๆ หรือว่าแทบจะเฟื้อใบเลยเงี้ย ก็ลองเอา 0060 เป็นแม่ปุ๋ยเพียวๆมาหว่านเลยนะครับ เพราะว่าข้าวมันงามไหลดีแล้ว งามมากไปแล้วด้วยซ้ำ ควรจะ เอาปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายกดมันไว้นะครับ เพื่อให้ใบข้าวไม่ไปนะครับ ใบกับต้นไม่ไป ให้ไปแค่รวงอ่อนนะครับ คุณก็ลองโฟกัสดู สิ่งที่ผมแนะนำเนี่ย ผมพยายามจะบอกท่านว่าการจะเลือกใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องในการรับท้องเนี่ย ควรเลือกปุ๋ยที่มันไม่เร่งต้นเร่งใบครับ ควรไปเร่งแต่ รวงเร่งแต่น้ำหนักนะครับหรือ เลือกใช้ปุ๋ยที่มันเดินทางในลำต้นได้ช้าลงนะครับ แล้วก็ หลังจากเราใส่ปุ๋ยรับท้องไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมเป็นห่วงอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการเลือกใช้สารเคมีในการฉีดทางใบนะครับ ควรเลือกใช้สารเคมีที่เป็นชนิดดูดซึมเข้าท่ออาหารนะครับเพราะว่า แมลงบั่วนะครับแมลงสิง หนอนกอนะครับ มันชอบจะมาวางไข่แล้วก็เจาะ คอรวงหรือว่าคออ่อนของข้าว เพื่อเข้าไปวางไข่ แล้วก็ทำให้ข้าวท่านออกรวงมาหัวงอก นะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายก็คือเชื้อรานะครับ กับเพลี้ยกระโดดอันนี้ก็ควรจะฉีดป้องกันแล้วก็ติดไว้เนื่องจากเชื้อราเนี่ยถ้าเราป้องกันได้ในระยะ ข้าวกำลังตั้งท้องเนี่ย มันจะทำให้โรคเนี่ย ไม่ไประบาดแล้วก็เป็นในช่วงที่ออกรวง ส่วนเรื่องเพลี้ยเนี่ย ควรจะรีบกำจัด ลักษณะตัวเนี่ยจะเริ่มมาอยู่ในลักษณะข้าวตั้งท้องอยู่แล้วครับ สิ่งที่ผมบอกมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ผมอธิบายแล้วก็หวังดีกับท่านนะครับผมถึงได้บอก ผมไม่ได้พูด มโนหรือพูดให้ท่านหมดปุ๋ยหมดยานะครับ สิ่งที่ผมสอนท่านมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจนจะมาถึงปลายปีแล้วเนี่ย ท่านลองสังเกตแล้วก็ย้อนกลับไปคิดอีกครับว่า ผมให้ท่านใส่ปุ๋ยเกินไร่ละ15กิโลหรือยัง ถ้ายังก็แปลว่าผมทำให้ท่านลดต้นทุนได้แล้ว เรื่องยาผมก็ไม่ได้บอกให้ท่านฉีดมากมายเลยนะครับ แค่รอบแรกฉีดยาฆ่าหญ้านะ หรือว่าฉีดยาคุมแห้ง แล้วต่อมาหลังจากใส่ปุ๋ยรอบแรก ผมก็แนะนำท่านว่า ให้ฉีดยาหลังใส่ปุ๋ย หมดเงินไม่เยอะเลยใช่ไหมครับเพิ่งจะฉีดไปแค่2เที่ยวเองส่วนเที่ยวที่3เนี่ยเราก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยรับท้องแล้วก็ฉีดรับท้องตามตูดโดยใช้ยาเซตแรกได้นะครับ ยาที่เขาห้ามฉีดในช่วงข้าวตั้งท้องก็คือไอ้รอบกัดหางปลาทูเดือนตุลาครับที่ห้ามใช้พวกยาคาแท็บ ห้ามใช้พวกยาไทอะมิท็อกแซมหรือว่ายาร้อนต่างๆก็คือไอ้ช่วงที่ข้าวมันกัดหางปลาทูหรือว่าช่วงเดือนตุลาขึ้นไปนะครับ นอกนั้นฉีดได้ปกติครับไม่ต้องไปซีเรียส ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็จะใส่ปุ๋ยเร่งต้นนะครับเร่งต้นเร่งใบโดยใช้สูตร 15-5-20 นะครับซึ่งเป็นสูตรรับท้องเห็นไหมครับ ผมจะไม่ใช้ปุ๋ย ที่มีตัวหน้าตัวกลางนะครับแต่ผมจะใช้ปุ๋ยตัวท้ายเยอะเพราะผมไม่ต้องการให้ข้าว มันสูงมันยาวมันงามผมต้องการให้ข้าวมันเตี้ยที่สุด ก่อนที่จะเข้าเดือนตุลา ผมไม่ได้เน้นว่าต้นจะต้องใหญ่ ใบจะต้องใหญ่ เพราะสุดท้าย สายพันธุ์มะลิ ยังไงรวงก็ใหญ่ ต้นก็สูง ใบก็โต อยู่แล้ว ไม่งั้นจะเรียกว่าใครปลูกมะลิ ไม่ให้ล้มอ่ะ คนนั้นอ่ะเก่ง ไม่ใช่ปลูกมะลิให้งามนะครับปลูกมะลิให้งามมันเป็นของง่ายๆเป็นของที่ใครก็ทำได้ ปลูกมะลิให้งามปลูกมะลิให้สูงปลูกมะลิให้สวยใครก็ทำได้แต่ปลูกมะลิให้ต้นเตี้ยปลูกมะลิให้ต้นแกน นั่นสิครับทำยาก เพราะว่าการที่คุณเห็นว่ามะลิต้นเตี้ยต้นแกนน่ะ อย่าคิดว่ามันไม่ได้ผลผลิตนะครับ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการได้ผลผลิตเยอะกว่าการที่คุณทำข้าวงาม นะครับ เพราะว่าผมทดลองทำมาในหลายรูปแบบนะครับทั้งงาม ทั้งเตี้ย นะครับสรุปแจ้แคะแกนไม่ใส่ปุ๋ยเลยได้ผลผลิต เยอะกว่าการใส่ปุ๋ย3หนเช่นบางทีผมใส่ปุ๋ยรับท้องรอบเดียวผมได้ผลผลิตมากกว่าการใส่ปุ๋ย2รอบ เนื่องจากไอ้ใส่ปุ๋ย2รอบข้าวมันงามแล้วก็ล้ม ไอ้ส่วนใส่ปุ๋ยรอบเดียวเนี่ยข้าวมันแจ้แกนแล้วก็มางามสูงในเดือนตุลามันไม่ล้ม ผลผลิตถึงได้ดี ฉะนั้นคุณจะสังเกตข้าวทุกแปลงผมได้ ต้นมันจะเตี้ยแกน ผมไม่เน้นคำพูดคนที่ว่าจะดูถูกข้าวผมไม่เขียวไม่งามไม่โตไม่สูง คุณวัดกันที่ผลผลิตครับ ฉะนั้น ถ้าคนไหนที่ตามผมมาตั้งแต่ปีที่แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะผมพยายามบอกท่านว่าอย่าทำให้ข้าวสูง ทำให้ข้าวมันเตี้ยให้ได้มากที่สุดเท่ากับที่ท่านทำได้ แล้ว ผลผลิตมันจะมาเองครับส่วนคนไหนที่มีความกังวลว่า ข้าวเตี้ยข้าวแจ้ข้าวแกนข้าวไม่โต ข้าวงามไม่เสมอกันข้าวสูงไม่เสมอกัน ผลผลิต ไอ้ที่มันเตี้ยที่มันแกนที่ท่านกลัวว่ามันจะไม่ได้ผลผลิตตรงนั้นมันจะได้ผลผลิตมากกว่าไอ้ตรงที่ท่านมองว่ามันงามด้วยซ้ำลองพิจารณาในสิ่งที่ผมพูดดูนะครับ ผมก็แค่ออกมาเตือนว่า จง อย่าเชื่อ ในสิ่งที่ท่านเคยทำ จงแหวกแนวพิสดาร ลองดูครับ ขอบคุณมากครับ